สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจ Toyota Altis และ Camry นะครับ วันนี้ผมมี Toyota Camry เข้ามาใหม่นะครับ ปี 17.18 สีดำสวยๆ แบบเนี้ย ต้องบอกเลยว่านานๆเข้ามาทีนะครับ เป็นรุ่น 2.0G Extremo นะครับ คันเนี้ยราคาเพียงแค่ 769,000 บาท เลขไมล์ประมาณ 160,000นะครับ แต่ว่าได้รถหรูหราระดับผู้บริหารนะครับ ฟังก์ชันครบๆ ออปชั่นเต็มๆ แน่นๆ แบบนี้ต้องบอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้ 800,000 กว่าบาทนะ แต่เราอะขายเพียงแค่ 769,000 บาท ปี 17.18 รถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ พี่ท่านไหนกำลังมองหาแคมรี่สวยๆ แบบนี้ อันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับ รถยังไม่ล้างเลยเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน ให้ดูนะครับ สภาพแบบเดิมๆ ยังไม่ล้าง ด้านหน้านะครับสำหรับแคมรี่เนี่ยจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ daylight ตรงกลางแบบนี้นะครับ ตรงข้างๆครับขออภัย แล้วก็ไฟหรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับกระจังหน้านะครับ สีโครเมียมเงาๆแบบนี้นะครับ เป็นตัวแต่งนะครับ เป็นตัว Extremo ให้แล้วมีเซ็นเซอร์หน้านะครับ มีเซ็นเซอร์หน้า มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ตรงกันชนหน้านะจะเป็นสีดำ piano black แล้วก็มีตัวสเกิร์ตข้างหน้านะครับ ยื่นมาแบบนี้ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างสวยๆเลย ใครกำลังมองหารถครอบครัวรถผู้บริหารนะครับ พร้อมใช้คันนี้ปรับสภาพ 2 วันเสร็จ เพราะว่าแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะครับ สภาพมันเดิมจริง คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการไม่ใช่รถบ้านนะครับ ยางเป็นมิชลินนะครับ ตัวล้อเนี่ยก็ เงาๆนะครับ ไม่ได้มีร่องรอยถลอกแต่อย่างใดดิสเบรกทั้ง 4 ล้อแล้วนะครับ คันนี้จะได้เป็นยางของมิชลิน เดี๋ยวผมเช็คปีให้ สักครู่หนึ่งอ่ะคันนี้ได้ยางปี 22 เลยโอ้โหได้ยางปีใหม่ๆเลยนะครับ เป็นยางปี 22 นะครับของมิชลิน อ่ะเครื่องยนต์นะครับ VVTi W นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน เดินเช็คให้ดูก่อนรีวิวแล้วนะครับ ข้างๆเงาๆนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงาน 2 วันพร้อมส่งแน่นอน พี่ท่านไหนสนใจนะครับ ทักไลน์ ID PK152 หรือโทร 065-951-3374 มาปรึกษากันได้นะครับ เรื่องการจัดไฟแนนซ์ หรือว่าเรื่องการออกรถเนี่ยซื้อสดจัดไฟแนนซ์แจ้งผมได้ผมผ่านดอกเบี้ยให้พี่ๆต่ำสุดนะ 2.79% 5 ปี ช่วงนี้มีโปรขับฟรีให้ 90 วันเดี๋ยวเอาไปใช้ก่อนเกือบ3 เดือน นะครับแล้วค่อยผ่อนงวดแรกก็ทำให้ได้นะครับท้ายสวยๆแบบนี้มีเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังถึง 4 จุดแล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ มาดูท้ายกันนะครับว่าเดิมไหม ท้ายนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้เลยโอ้คันนี้นะครับ มันจะแตกต่างกับ Altis ใช่ไหมครับ มันจะมีตัวหุ้มเหมือน แบบนี้นะครับ อ่ะแต่เราเช็คไฟกันนะครับ ง่ายๆว่าไฟเดิมไหมนะครับไฟเป็นของไทโคอิโตะนะครับ ยี่ห้อนี้ทำ part นะครับ ให้โตโยต้านะครับ ด้านข้าง ตัวเม็ดอาร์คเรียงแบบนี้นะครับลื่นๆแบบนี้นะครับ ถือว่าสวยเดิมเลย มาดูไฟด้านบนก็ไทโคอิโตะเหมือนกันนะครับ นี่ไทโคอิโตะ คันนี้นะครับท้ายเดิมแน่นอนเช็คแล้วนะครับ จริงๆเช็คตั้งแต่ก่อนรีวิวแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคันไหนอ่ะไม่เดิมอ่ะมันไม่สวยผมก็ไม่อยากรีวิวให้พี่ชมให้มันเสียความรู้สึกนะครับ สบายใจได้นะครับ ทุกคันที่ผมนำมารีวิวเนี่ย ผมเช็คให้หมดแล้วนะครับ ไม่ใช่รีวิวโดยเซลล์ปกตินะผมอ่ะผ่านการรับรองมาตรฐานนะครับ การตรวจสภาพ รถมือสองอย่างมืออาชีพมาแล้วนะครับ มีใบ cer นะครับ มีใบรับรอง มีใบ certificate นะครับ ว่าผมดูรถเป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ทุกคันนะ ถ้าพี่ๆซื้อกับผมอ่ะ ผมเช็คให้ทั้งหมดเลยนะ ว่าคันไหนสวยเดิมไม่เดิม ไม่เดิมเนี่ยบอกเลยว่าไม่ขายนะครับ อ่ะล้อสำรองนะครับ มีให้ครบ ฝุ่นขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราล้างให้นะครับ มาคันนี้ครับก็ตัว Altis เนี่ยมันจะดูยากกว่าไอ้ตัว Camry จะดูยากกว่า Altis เพราะว่ามันจะมีพวก อะไรเงี้ยครับแกะๆแบบนี้ แต่ถ้าพี่ๆ ถ้ามาดูรถจริงนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับเพราะมันต้องใช้เครื่องมือ มา ก็ ด้านท้ายนะเดิม เดี๋ยวเราพามาชม ผิวพรรณฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ กระจกนะครับ ก็เดิมแท้โตโยต้าทุกบานเดินเช็คแล้วก่อนรีวิวนะครับ มีแต่งสเกิร์ตตูดเป็ดให้นะครับ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลังแล้วก็ขออภัยครับตะกี้เป็นสปอยเลอร์นะครับ ภายในต้องบอกเลยว่าหรูหรานะครับ สมฐานะนะครับแคมรี่เป็นลายไม้นิดๆแบบนี้ไม่ได้ดูแก่นะครับ แล้วก็เบาะสีดำนะครับ ตามสไตล์ Extremo นะครับเบาะสีดำใหญ่ๆ มีที่วางแขนแบบนี้นะครับนี่มีที่วางแขนแบบนี้เท่ๆนะครับนั่งสบายๆเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแอร์แบ็ก7ใบ นี่แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ ด้านหลังกว้างขวางนะครับ มีม่านไฟฟ้าให้แบบนี้ นะครับม่านไฟฟ้าทั้งด้านหลังนะครับ และด้านข้างเลย อ่ะเป็นรถระดับผู้บริหารนะครับ ในราคาเพียงแค่700,000กว่าบาทเท่านั้นเองจัดไฟแนนซ์ได้800,000กว่าๆนะครับ เหลือเงินกลับบ้านก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีตัวล็อกนะครับ เราสามารถเซตได้ตรงนี้ ตัวเบาะนะครับ เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะปรับระดับได้8ระดับนะครับ แล้วก็มีตัวหนุนนะครับ ตัวหนุนหลังด้วย คันนี้ด้านข้างเช็คและเดิมแท้โรงงาน นะครับน็อตตรงนี้หกเหลี่ยมตรงนี้ไม่เคยไขเลย นะครับ มาดูรถจริงได้นะ ถ้าในคลิป ดูไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยครับ มาดูรถจริงได้ คันนี้สวยเดิม ตรงฟิล์มตรงนี้ยังไม่ลอกเลยครับ สวยเดิมนะ คันนี้อีกข้อนึงนะครับ ก็คือเป็นเบรกมือแบบเหยียบที่เท้านะครับ ไม่ได้ดึงตรงนี้ เพราะว่าพื้นที่ด้านข้างเนี่ยเขาจะทำมาให้ใส่ของหรือว่าวางโทรศัพท์แบบนี้นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้แบบไร้สาย นี่เกียร์ใหญ่ๆนะครับ เกียร์ถุงนะครับ ลายไม้แอร์เป็นออโต้สองฝั่งนะ ฝั่งซ้ายนะครับ อยากได้แรงขนาดไหนได้เลย ฝั่งขวาก็ได้นะครับบางคนชอบความเย็นไม่เท่ากันนะครับ เป็นจอทัชสกรีน
หาปัจจัยใดบ้างที่ทำให้เกิดโรค
แบบนี้ นี่เลื่อนไมล์นะครับ เป็นดิจิตอลหมดแล้วไมล์160,000นะครับพวงมาลัย multifunction เต็มระบบแบบนี้นะครับ ระบบต่างๆ ปรับตรงนี้ได้นะ อันนี้เราสามารถ เดี๋ยวผมลดเสียงวิทยุนิดนึงครับ8โมงพอดีนะครับ อันนี้เราก็สามารถมีระบบนี้นะครับ ก็คือเวลามีใครเร่งแซงขึ้นมา มันจะเตือนนะครับ ด้านข้าง แล้วก็การลื่นไถลเป็น push start สวยๆเดี๋ยวผมลองถอยให้ดู ถอยปุ๊บนะครับ อ่ะผมลองถอยมันจะมีเซ็นเซอร์ให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นแบบภาษาไทยเชื่อมต่อกับจอนะครับ นี่สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะแคมรี่นานๆเข้ามาทีสวยๆแบบนี้ เบาะข้างหน้าก็ไฟฟ้า เดี๋ยวนะครับ ไปเช็คข้างหน้ากัน ข้างหน้าเดิมไหม ข้างหลังอะเดิม ข้างๆก็เดิม มาดูข้างหน้ากันอีกสักนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกัน ผมชอบมากๆ ถ้าเป็นตัวแคมรี่นะครับ ข้างหน้าเนี่ยเปิดแบบสบายนะครับ คนรีวิวสบาย นะครับ แตะปุ๊บนะครับ มีโช้คนะครับ เด้งปุ๊บผู้หญิงผู้ชายนะครับ เปิดสบายครับ ไม่ต้องแบบ ดึงกับฝากระโปรงหนักๆนะครับ นี่อ่ะมาดูนะครับ อันนี้จะเลอะนิดนึงนะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างเลย เดี๋ยวมาเช็คเบ้าโช้คนะครับ เช็คแก้ม เสียงเครื่องยนต์ถือว่าปกตินะครับ VVTi W นะครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่ของเขา อันนี้จะดูยากแล้ว เพราะเขามีพลาสติก ปิดหมดเลยอะครับ แต่เราสามารถเช็คจากน็อตไฟอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ ว่าน็อตตรงเนี้ยไม่เคยไขไม่เคยแกะนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยไม่เคยมีรอยโป๊สี ไม่เคยมีรอยทำใหม่สติ๊กเกอร์คำเตือนอะไรอยู่ครบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่เกรดสูงๆแล้วนะครับ เกรด A เกรด B แล้วนะครับก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะ Toyota Camry แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจ สวยเดิมเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างตามสไตล์channel ผมนะ สนใจทักไลน์ ID PK152 หรือโทร 0659513374 769,000 จัดไฟแนนซ์ได้ 800,000 กว่า ทุ่มๆเลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทก็ได้ พี่ๆท่านไหนเครดิตดี ได้ดอกเบี้ย 2.79% 5 ปี ขับฟรีให้ 90 วันด้วย สนใจ add ไลน์ ID PK152 หรือโทร 0659513374 ยินดีให้บริการนะครับ สนใจทักมาแคมรี่นานๆเข้ามาที เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไป spoil นิดนึงแคมรี่ข้างหลังนี้ครับปี 13 สีขาวมุก ปี 13 Extremo 2.0 รุ่น G 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 500,000 ต้นๆ เดี๋ยวจะมาถ่ายคันนี้ให้พี่ๆชมกันคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ